ขอความสุขความเจริญจงมีแก่ท่านผู้ฟังทุกๆท่านนะครับ วันนี้กับผมพ่อยอดวร 99ก็จะเล่าเรื่องนิทานชาดกพระเจ้า500ชาติให้ทุกคนได้ฟัง หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์เป็นคติให้ท่านผู้ฟัง ไม่มากก็น้อย และขอขอบคุณทุกๆท่านที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เป็นกำลังใจ ให้แก่กับผมผู้จะทำวันนี้ก็จะเล่าในเรื่อง พญาเต่า อาลัยที่ ให้ทุกคนได้ฟัง รับฟังได้เลยนะครับสาธุสาธุ นิทานชาดกพระเจ้า500ชาติในเรื่อง พญาเต่าอาลัยที่ บุคคลผู้ใดไม่รู้จักละกิเลส ยังห่วงเคหสถาน ทรัพย์สินบริวาร โดยไม่พึ่งใจว่า ทรัพย์สมบัติภายนอก หาใช่ของตนเองไม่ ทุกข์นั้นจะเกิดขึ้น ดังเช่น ในนิทานเรื่อง กัจฉปชาดก ทุกขานิบาต นานมาแล้วณ สาใหญ่แห่งหนึ่ง ซึ่งเคยเป็นที่อยู่ ของ สิงสาราสัตว์ ทุกยอมหญ้า เจริญด้วยพืชพันธุ์ธัญญาหาร แต่บัดนี้กลับกลายเป็นพื้นโล่งเตือน สระน้ำที่เคยมี น้ำเจืองน่อง เหลือเพียงน้ำก้นบ่อ และก้นตม บริเวณสระน้ำ ที่แห้งขอด ไม่น่าจะมี สิ่งที่มีชีวิต เล็ดลอด และอาศัยอยู่ได้ กลับมีพญาเต่าตัวหนึ่ง ที่เมื่อครั้งในอดีต เป็นพญาเต่าที่มี แต่บริวารเคารพนับถือ แต่บัดนี้ พวกเขาเหล่านั้น กลับหนีหาย ทิ้งให้พญาเต่า ไว้เพียงเอกา ท่านไปกับเราเถอะ ไปหาที่อยู่ไหม ที่ที่ดีกว่านี้ ไม่ ข้าไม่ไปไหนทั้งนั้น ไม่มีที่ไหน จะยิ่งใหญ่เท่าที่นี่อีกแล้ว พญาเต่าแข็งขืน จนบรรดาเต่าทั้งหลาย ละอากับความดื้อด้านของพญาเต่า สุดท้าย พญาเต่าจึงได้แต่มอง พวกเขาเดินจากไป ภาพในอดีต ทำให้พญาเต่า ได้ฝังตัวอยู่ในโคลนตม ล่อค่อยให้ความยิ่งใหญ่ กลับมาเยือนอีกครั้ง สักวันข้าจะทำให้พวกเจ้าทั้งหลายเห็น พญาเต่าลำพึงลำพัน อยู่ตัวเดียว ภายใต้เปลือกตม จากวันเป็นแรมปี ความแห้งแล้ง ยิ่งทวีความรุนแรง ต้นหญ้าเหือดแห้ง พื้นดินแตกระแหง ฝนฟ้าไม่มี ทีท่าว่าจะนำความชุ่มชื้น กลับคืนสู่พื้นแผ่นดิน แต่พญาเต่าก็ยังคอย วันหนึ่ง ช่างปั้นหม้อในหมู่บ้าน อันทุรกันดาร หมู่บ้านหนึ่ง เดินทางร่อนแรม เพื่อหาดินโคลนมาปั้นหม้อ จนกระทั่งมาพบ กับบ่อโคลนที่พญาเต่าฝังตัวอยู่ ด้วยความไม่รู้ ช่างปั้นหม้อจึงได้ใช้เสียมขุดดิน อย่างแรง จนไปกระทบกับกระดองเต่าเสียงดังโพละ ชายปั้นหม้อถึงกับตกใจ ก่อนจะ แงะ พญาเต่า ซึ่งบัดนี้กระดองได้แตกละเอียดขึ้นมา จากโคลนตม ข้าไม่ได้ตั้งใจ อภัยให้ข้าด้วย ชายปั้นหม้อขอโทษขอโพย เป็นการใหญ่ พญาเต่ารู้ตัวแล้ว ว่าคงจะไม่รอดแน่ จึงอยาก ให้บทเรียนของตนเองเป็นอุทาหรณ์แก่ชายปั้นหม้อ เจ้าไม่ผิดหรอก ข้าผิดเอง ที่ยังยึดมั่นถือมั่นว่า ถิ่นนี้เป็นของตน และสักวัน ข้าจะกลับมายิ่งใหญ่เช่นเดิม โดยไม่ได้เฉลียวใจสักนิดว่า เมื่อละสังขารไป ร่างกายก็เป็นเพียงเถ้าถ่าน มาเช่นไร ก็ยัง กลับไปเช่นนั้น พญาเต่าพูดอย่างเหนื่อยอ่อน มาตัวเปล่าก็ต้องกลับไปตัวเปล่า ที่อาศัยก็ไม่ใช่ของตน ร่างกายก็ไม่ใช่ของตน พูดจบ พญาเต่าก็สิ้นใจตาย ต่อหน้าชายปั้นหม้อ ชายปั้นหม้อจึงจัดการเผาศพของพญาเต่า ที่บัดนี้เหลือแต่เถ้าถ่าน เมื่อกลับถึงบ้าน ชายปั้นหม้อจึงเรียกลูกเมีย ให้มาอยู่พร้อมหน้า ก่อนจะเล่าเรื่อง ของพญาเต่า ที่ตัวเอง ประสบมา ให้ลูกเมียฟัง พวกเจ้าอย่าได้ห่วงในสมบัติ และเงินทอง หรือแม้แต่เคหสถานอีกเลย อีกทั้งเวลาป่วยไข้ พวกเจ้าอย่าได้ นึกถึงบุตรบริวารอีกเลย เพราะพวกเขา ไม่ได้เป็นของพวกเจ้า เมื่อนึกอย่างนี้นี่ พวกเจ้าก็จะสบายใจ ตายไป ก็จะหมดห่วง และไปสู่ คติอันดีงาม เมื่อเกิดภพชาติหน้า จะได้อยู่ใน ที่สุขกายสบายใจ มาชาติสุดท้าย สร้างปั้นหมอได้เกิดมาเป็นพระพุทธเจ้า ส่วนพญาเต่า ได้เกิดมาเป็นพระอานนท์ นิทานเรื่องนี้ จึงมาใน ทรัพย์สินเงินทอง ล้วนเป็นของนอกกาย เมื่อละสังขารจากโลกนี้ไป ย่อมไม่มีใครเอาติดตัวไปได้ คงมีแต่บุญกุศล ที่เล่าสร้างไว้เท่านั้น พอที่จะติดตัว ไปใส่ในภพหน้า เพราะฉะนั้น ผู้ทำบุญแล้วย่อมยินดีในโลกหน้า เมื่อละสังขาร ย่อมไม่มีอะไรให้ห่วง บัดนี้ก็จะขอยุติ ในการเล่าเรื่อง นิทานชาดกพระเจ้า500ชาติ ไปแต่เพียงเท่านี้ และขอให้ท่านผู้ฟังทุกๆท่าน จงมีแต่ความสุขความเจริญ มีอายุมั่นขวัญยืน ปราศจากภยันตรายโรคภัยทั้งปวง ทุกๆท่านเถิด และพบกันอีกในคลิปต่อๆไป โชคดีสวัสดีครับสาธุสาธุ